ในโลกของวงการฟุตบอลนั้นมีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นมากมาย แต่ก็มีบางเหตุการณ์ที่เราต่างคิดว่าถ้าเหตุการณ์อันนี้มันไม่เคยเกิดขึ้น ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดคริสเตียโน โรนัลโดไม่เคยออกจากเรอัลมาดริดตอนนี้เขาจะเป็นยังไง หรืออย่างถ้าจอห์นเทอร์รี่ไม่ลื่นในตอนดวลจุดโทษนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกกับแมนยูในปี 2008 เชลซีอาจจะได้แชมป์ไปในปีนั้น เช่นเดียวกับที่เราจะพูดในวันนี้ครับ ถ้าโอเว่น ฮาร์กรีฟไม่เคยได้รับอาการบาดเจ็บชีวิตการค้าแข้งของเขาจะเป็นยังไง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นินจาดูบอลจะมาเล่าเรื่องของโอเว่น ฮาร์กรีฟ กองกลางพรสวรรค์ผู้โชคร้าย โดยต้องย้อนกลับไปในช่วงต้นปี 2000 ตอนนั้นโอเว่น ฮาร์กรีฟเป็นนักเตะของทางบาเยิร์นมิวนิกและเขาก็เป็นหนึ่งในชุดที่สามารถคว้าแชมป์ได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแชมป์บุนเดสลีกา 4 สมัย เดฟเวโพคา 3 สมัย และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2001 ฮาร์กรีฟนั้นเป็นนักเตะที่เล่นในตำแหน่งกองกลาง ซึ่งเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ในสมัยที่ค้าแข้งอยู่ที่เยอรมัน จนในปี 2006 เขาก็ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลโลกที่จัดขึ้นที่ประเทศเยอรมัน ซึ่งบอลโลกครั้งนี้แหละครับ ที่ทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากหลายทีม โดยเฉพาะจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตาม เซอร์อเล็กก็ต้องเฝ้ารอจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2007 จนในที่สุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้กระชากตัวโอเว่น ฮาร์กรีฟมาร่วมทีมได้สำเร็จในราคา 17 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงเลยสำหรับเงินในยุคนั้น โดยฮาร์กรีฟได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง BT Sport ว่า มีหลายทีมที่สนใจและติดต่อผมมา และผมจำได้เลยว่าตอนที่ผมกำลังจะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เซอร์อเล็กได้บอกกับผมว่า ฮาร์กรีฟ เอ็งรู้ไหม หนึ่งในเหตุผลที่ข้าซื้อเอ็งมาร่วมทีมก็เพราะต้องการให้เอ็งมาช่วยพวกเราคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ และข้าเชื่อว่าเอ็งสามารถจะทำมันได้ และผมก็ตอบท่านเซอร์ไปว่าครับบอส นี่แหละคือสาเหตุที่ผมย้ายมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การมาของฮาร์กรีฟเป็นที่คาดหวังของแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างมาก ว่าจะเป็นการมาทดแทนการจากไปของรอยคีนที่เพิ่งออกจากทีมไป ซึ่งในช่วงแรกของการลงสนาม เจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น และเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของแมนยู ซึ่งเขาก็กลายเป็นที่รักของแฟนๆแมนยูในทันที การวิ่งไม่มีหมด เล่นอย่างเต็มที่ และมี passion ที่เต็มเปี่ยม ซึ่งในฤดูกาล 2007-2008 เจ้าตัวก็กลายเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ ที่ช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาได้สำเร็จ แถมมีลูกยิงฟรีคิกที่เจ้าตัวซัดใส่อาร์เซนอลในช่วงท้ายของฤดูกาล นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่แมนยูสามารถคว้าแชมป์ลีกได้ในปีนั้น ซึ่งฮาร์กรีฟก็มีบทบาทสำคัญในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยเช่นกัน โดยเจ้าตัวได้ลงเล่นครบทั้ง 120 นาที ในนัดชิงที่พบกับเชลซี และเจ้าตัวก็เป็นหนึ่งในคนที่ยิงจุดโทษเข้าในการดวลจุดโทษ และสามารถช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกไปครองได้สำเร็จตามที่เซอร์อเล็กบอกไว้ตั้งแต่ตอนที่ย้ายมา เรียกได้เลยว่าปีนี้คือปีที่ดีที่สุดในชีวิตการค้าแข้งของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้ ที่ได้ทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่ย้ายมา แถมยังเป็นนักเตะชุดหลักอีกต่างหาก โดยเขาได้ลงเล่นไปทั้งหมด 34 เกมรวมทุกรายการ ในฤดูกาล 2007-2008 ด้วยฟอร์มอันสุดยอดแบบนี้ ทุกๆคนก็ต่างเฝ้ารอที่จะได้เห็นเขาโชว์ฟอร์มแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แต่แล้วทุกอย่างมันก็เปลี่ยนจากหน้ามือไปเป็นหลังมือครับ ก่อนเปิดฤดูกาล 2008-2009 โอเว่น ฮาร์กรีฟได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่า และได้รับการวินิจฉัยว่ามีอาการอักเสบของเอ็นที่รุนแรง ซึ่งนำไปสู่การผ่าตัดครั้งใหญ่ที่ทำให้เจ้าตัวไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกเลย พวกเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าการได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่า และต้องได้รับการผ่าตัดนั้นฆ่าชีวิตนักฟุตบอลไปหลายคนแล้ว โดยนับตั้งแต่นัดชิงยูฟ่าปี 2008 จนถึงเดือนตุลาคมปี 2010 โอเว่น ฮาร์กรีฟได้ลงเล่นไปเพียงแค่ 117 นาที นับเป็นจำนวน 4 แมตช์ถ้วน โดยในเดือนพฤศจิกายนปี 2010 ฮาร์กรีฟมีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองในเกมที่พบกับวูฟแฮมตัน และได้ถูกส่งตัวลงมาในสนาม ซึ่งทำให้แฟนๆแมนยูหลายคนตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่จะได้เห็นเขากลับมาลงเล่นอีกครั้ง แต่แล้วหลังจากลงเล่นได้เพียงแค่ 5 นาที เขาก็ได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวาย จนถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามโดยทันที เรียกได้เลยว่าอนาคตของเจ้าตัวกับสโมสรแมนยูได้จบลงในทันที แต่มันไม่มีข้อกังขาอะไรเลยนะครับสำหรับฮาร์กรีฟ เขาเคยเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่เก่งที่สุดในโลกในช่วงหนึ่ง แต่ร่างกายและอาการบาดเจ็บก็ได้พรากอาชีพนักฟุตบอลของเขาไป ลองคิดดูสิครับ ถ้าเกิดฮาร์กรีฟไม่เคยได้รับอาการบาดเจ็บนี้ ตอนนี้เจ้าตัวอาจจะกลายเป็นไอคอนหรือตำนานของสโมสรแมนยูไปแล้วด้วยซ้ำ โดยหลังจากที่เจ้าตัวได้หมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2011 ฮาร์กรีฟได้ออกมาต่อว่าทีมแพทย์ของเขาผ่านทางเดอะการ์เดียนอย่างรุนแรงว่า ผมแม่งต้องเป็นหนูทดลองสำหรับการรักษาเหล่านี้หลายครั้ง ผมแทบจะไม่เคยมีโอกาสที่จะได้พูดเลยว่าทำใจให้สบายแล้วพักฟื้นกัน 6 เดือนนะ เพราะว่าทุกๆครั้งแม่งก็จะล้มเหลวตลอดเมื่อได้ฉีดยาอะไรไปเนี่ย มันส่งผลกับชีวิตผมมาก ซึ่งหลังจากที่เขาออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฮาร์กรีฟได้จ้างเทรนเนอร์ฟิตเนสส่วนตัว และได้อัพคลิปการออกกำลังกายที่ยิมของเจ้าตัวลงใน YouTube เพื่อที่จะให้สโมสรอื่นๆมาเห็นว่าตัวเขายังสามารถเล่นฟุตบอลได้อยู่ และคว้าตัวเขาไปร่วมทีม ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆ ที่ trick นี้มันใช้ได้ผลกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นคู่ปรับของอดีตต้นสังกัดของเจ้าตัว แมนซิตี้ได้ยื่นข้อเสนอเป็นสัญญาจำนวน 1 ปีให้ฮากรีฟ และเจ้าตัวก็สามารถยิงประตูได้ตั้งแต่นัดแรกที่ลงสนามในบอลลีกครับ ซึ่งนั่นดูเหมือนว่าจะเป็นการกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งของเขา แต่ทุกอย่างมันก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมครับ ฮากรีฟนั้นมีความฟิตที่ไม่เพียงพอ บวกกับมีอาการบาดเจ็บที่รบกวนอยู่ตลอดเวลา ทำให้เขาได้ลงเล่นไปเพียงแค่ 3 เกมให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ และตัดสินใจแขวนสตั๊ดในวัยเพียงแค่ 31 ปี ซึ่งเร็วมากๆสำหรับนักฟุตบอลอาชีพ แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็สามารถคว้าแชมป์มาได้แทบจะทุกอย่างแล้ว กับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมากนะครับ ที่นักเตะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถ ต้องมาจบอาชีพลงด้วยอาการบาดเจ็บที่ไม่มีวันหาย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ หรือสามารถคอมเมนต์มาติชมกันได้นะครับ และตอนนี้ช่องของพวกเราได้ก้าวสู่ 1,000 Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่คอย support กันมาโดยตลอด ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีนินจาดูบอลในวันนี้ครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ